สวัสดีครับทุกคนผมเต้เต้ร็อกยูนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำท่อนตีคอร์ดท่อนแรกเลยนะครับในเพลงซมซานโลโซนะครับในรูปแบบการตีคอร์ดเหมือนพี่เสกแล้วก็คีย์เดียวกับพี่เสกนะครับอ่ะก่อนอื่นต้องบอกว่าวันนี้กีตาร์ที่จะใช้สอนนะครับจะเป็น Kazuki Art Series All Solid ตัวนี้นะครับถ้าทุกคนฟังเพลงซมซาน Original นะครับจะเป็นคีย์ A flat ครับ แต่ทุกคนทราบไหมครับว่าตอนที่พี่เสกโลโซอัดท่อนแรกในการตีคอร์ดเพลงซมซานนะครับพี่เสกเนี่ยเขาจะตั้งสายทุกเส้นสูงกว่าต้นฉบับครึ่งเสียงนะครับเพราะฉะนั้นสายหกเนี่ยจะเป็นตัว F นะครับเนี่ยแล้วก็ทุกสายเนี่ยก็จะไล่เสียงสูงขึ้นสายห้าก็จะเป็น A sharp อย่างเงี้ยไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วพี่เสกจะจับเป็นคอร์ด G ปกติอย่างเงี้ยตีคอร์ดอัดเข้าไปนะฮะเพราะฉะนั้นฟังในเทปมันก็เลยกลายเป็นคีย์ A flat นั่นเองครับอ่ะทุกคนงงไหมผมทวนอีกทีนะคือพี่เสกตอนที่อัดซมซานนะจะตั้งสายปกติเนี่ยสายหกจะเป็น E ใช่ไหมพี่เสกก็เลยตั้งให้มันสูงขึ้นครึ่งเสียงทุกเส้นสายหกก็เป็น F ก็ไล่กันไปนะครับผมแล้วก็จับคอร์ด G ทีนี้ถ้าเราอยากจะเล่น A flat แต่ว่าไม่อยากจับคอร์ดทาบเงี้ย ถ้าเป็นน้องๆมือใหม่เนี่ยจะมาจับคอร์ดทาบอยากตีแบบเพลงซมซาน original เลย A flat F minor D flat แล้วก็ E flat อ่าตรงตามต้นฉบับคีย์เดียวกันเป๊ะแต่เป็นมือใหม่อ่ะทุกคนมันเป็นคอร์ดทาบเงี้ยเนาะน้องๆอาจจะจับไม่ถนัดอยากจะเล่นคีย์ G อ่ะ ก็เป็นคนละคีย์เพราะฉะนั้นตัวช่วยครับผมใช้คาโป้นี่ครับทาบไปที่ นี่ช่องหนึ่งเลยแล้วทุกคนก็จับคีย์ G จับอยู่ในคีย์ G major E minor แล้วก็ C แล้วก็ D อ่าแต่ว่าเป็นคีย์ A flat เห็นไหมครับผมเราไม่จำเป็นว่าต้องตั้งสายใหม่ให้มันสูงขึ้นเหมือนพี่เสกเลยเราใช้คาโป้เนี่ยทาบทาบที่ช่องหนึ่งครับแล้วก็เล่นคีย์ G ได้เลยนะครับเล่นตีอย่างนี้ได้ทั้งเพลงเลยครับผมอ่าแต่ว่าอย่าลืมว่าท่อนฮุกเราจะต้องมา B minor แล้วก็มา C แล้วก็มา D นะครับเราก็สามารถจับนี้ได้เลยเนี่ย E minor B minor C D อ่าแล้วก็กลับมาท่อนร้องแล้วก็มา G อันนี้ก็คือตรงตามต้นฉบับเป๊ะเลยนะครับผม A flat นะฮะแต่ว่าถ้าเราอยากจะ solo ด้วยเราก็ให้จำทาง solo ของ A flat ไว้ก็ได้ อ่า แต่เวลาเข้าแล้วก็มา อ่าเนี่ยแหละครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกจังหวะการตีคอร์ดนะเวลาที่เราจะสะบัดสายนะครับเทคนิคมันก็คือมีการดีดลงขึ้นลงแล้วก็มีการสะบัดนะฮะแล้วก็จะมีการเล่นเสียงบอร์ดคือเสียง ไอเสียงฉับตรงเนี้ย คือเวลาที่เราฉับเนี่ยไอตรงสายทุกเส้นเนี่ยมันจะโดนฝ่ามือเราด้วยนะครับแล้วก็ดีด pick กระแทกลงไปชึบ ปกติเวลาที่เราดีดลงเนี่ย pick มันจะโดนสายใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเวลาที่เราฉับเนี่ยให้ฝ่ามือโดนสายด้วย อ่ามันจะได้เป็นเสียงบอร์ด นะครับผมเราฝึกอย่างนี้ก่อน ฉับ ดีดลง pick โดนสายแล้วก็ฝ่ามือเราโดนสายด้วย อ่าทีนี้จังหวะการดีดนะครับถ้าเราเริ่มต้นขึ้นมาเลยนะมันจะมีการสะบัดลงขึ้นลงขึ้นแล้วไอ้ตรงฉับผมจะใช้คำว่าบอร์ดแล้วกันเพราะว่ามันเป็นเสียงบอร์ดเพราะฉะนั้นมันจะเป็นลงขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นลง อ่าเอานี้ก่อนนะคอร์ดเดียวก่อนนะ ต่อมาเปลี่ยนมาคอร์ดใหม่เป็น E minor แล้วก็สะบัดเหมือนเดิมลงขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นลงเดี๋ยวผมจะเล่นเฉพาะ G กับ E minor แล้วกันนะครับ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับผมลงขึ้นลงขึ้นบอร์ดมา C ก็ลงขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดไอ้ตรงสะบัดเนี่ยให้เราเปลี่ยนคอร์ดมาเลยลงขึ้นไอ้ตรงเนี้ยสะบัดลงขึ้นเปลี่ยนคอร์ดแล้วพอมาลงขึ้นบอร์ดไอ้ตรงเนี้ยเข้า C แล้วอ่าผมจะแบบ slow slow มาเลยนะอย่างนี้นะ อ่าเห็นไหมครับเพราะว่าไอ้ตรงลงขึ้นลงตรงเนี้ยมันจะตกกับการเคาะเท้าห้องที่หนึ่งพอดีนะครับ อ่าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆครับ อ่า อ่าทวนอีกทีนะครับลงขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นลงครบครับแล้วก็เริ่มสะบัดใหม่ลงขึ้นลงขึ้นบอร์ดแล้วก็ซ้ำไปเรื่อยนะครับนี่แหละครับวิธีการตีคอร์ดเพลงซมซานนะครับในท่อน intro นะครับแล้วก็ใช้อย่างนี้ทั้งเพลงนะในท่อนร้องท่อนอะไรก็ใช้อย่างนี้ได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือถ้าเราอยากจะเล่นคีย์เดียวกับพี่เสกเลยซึ่งก็คือ A flat แต่ว่าไม่อยากมาจูนสายเหมือนพี่เสกมันต้องตั้งสูงขึ้นครึ่งเสียงหรือว่าไม่อยากจะจับคอร์ดท่าเป็น A flat แบบนี้สำหรับน้องๆมือใหม่ก็ใช้ capo เนี่ยคาบที่ช่องที่หนึ่งไว้นะครับแล้วก็จับคอร์ด G อ่ะน้องๆลองฝึกดูครับสำหรับเพลงซมซานครับบ๊ายบายครับ